การติดตั้งและลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยเซฟไทย อันดับแรกนะคะ ใครที่ใช้ iOS ไปที่ App Store ใครที่ใช้ Android ไปที่ Play Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์คำว่าไทยเซฟไทย แล้วกดติดตั้งค่ะ ติดตั้งแล้วนะคะ ก็กดเปิดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดลงทะเบียนพนักงานค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะคะ แล้วก็กดตกลง แล้วก็คลิกต่อไปค่ะ ต่อมาสถานประกอบการก็ให้พิมพ์เป็นชื่อโรงเรียนปัญญาประทีปค่ะ เมื่อมาถึงขั้นตอนการลงทะเบียน ก็ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวได้เลยค่ะ สำหรับช่องนี้ก็ให้กดเลือกระดับชั้นของตัวเองค่ะ สำหรับข้อมูลการใช้งานก็เลือกอีเมลได้เลย แล้วต่อไปก็กำหนดรหัสผ่านของตนเองค่ะ เมื่อกรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดตกลงเพื่อยืนยันข้อมูลส่วนตัวค่ะ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยก็เข้าสู่ระบบค่ะ ระบบก็จะให้เราประเมินอาการเสี่ยงประจำวันที่เราได้ลงทะเบียน เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็กดบันทึกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันไทยเซฟไทยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาในแอปเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้ ในช่วงที่นักเรียนยังอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ให้เราเนี่ยประเมินอาการเสี่ยงทั้งหมายเลข 1 แล้วก็หมายเลข 2 เลย แต่ถ้านักเรียนกลับเข้าโรงเรียนแล้ว เราถึงจะประเมินอาการเสี่ยงแค่หมายเลข 1 ค่ะ